และแสวงหาแนวทางที่เหมาะสมในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กเยาวชนและครอบครัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านและผู้ใช้สตริง
ในปีนี้ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการเป็นเจ้าภาพจัดงาน
ทุกท่านกันด้วย
มีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กเยาวชนและครอบครัว
ซึ่ง คำถามนั่นก็
ทั้งในประเทศและต่างประเทศบรรยายและอภิปรายให้ความรู้
ก็คือ เต้นเต้ น ใครอยากเชียร์หมีกริซลี่นะ
และมีการประชุมกลุ่มย่อยสองหัวข้อ ได้แก่การมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมในการป้องกันแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรม
ใครอยากเชียร์หมีกริซลี่ก็ต้องกด สามนะ
แนวทางหรือมาตรการในการลดการกระทำความผิด และการกระทำความผิดซ้ำของเด็กและเยาวชน และปัญหาข้อขัดข้อง และแนวทางแก้ไขในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัว
สามารถใส่แบบนี้ได้ โห
เพื่อวิเคราะห์ปัญหาสาเหตุอุปสรรค แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัว อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาปรับปรุงแก้ไข
อันนี้ผมใส่หน้ากากอย่างเงี้ยคนที่สามารถใส่สวมกันได้
บำบัดฟื้นฟูเด็กเยาวชนและครอบครัวเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กเยาวชน
ซึ่ง อันนี้เหมาะสำหรับ
และความผาสุกของสถาบันครอบครัวต่อไป
เราขึ้นรถปุ๊บเราอยากขอนอน มันก็สามารถนอนได้
วันนี้เวลา สิบหก นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
นี่เลย
ให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
พอถึงเสร็จปุ๊บ แล้วก็ แล้วก็เออแล้วก็เออ
เชิญพวงมาลาหลวง พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ซึ่งเป็น แบบเป็นอะไรที่ฮามากนะ
พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ซึ่งแบบถ้าขยับได้กับ
ไปวางที่หน้าหีบศพ
ไอหมีกริซลี่ไอสองตัวนี้นะ
สิบตำรวจเอกบุญจรัญสมคิด
โอ้ผมบอกไปว่า
ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะออกตรวจ บริเวณบ้านซากอ
อันนี้นะ
หมู่ที่หนึ่งตำบลซากออำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส
กับอันนี้นะมันเป็นหน้าเดียวกันนะครับท่านผู้ชมโอ้โห
เมื่อวันที่ หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อย่างโหดนี้ โอเคกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
และกำหนดพิธีรดน้ำศพณวัดพุทธภูมิ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา
แล้วก็กดติดตามให้พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยไปละบ๊ายบาย
ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
ถ้าใครอยากได้หมีกริซลี่สองตัวนี้นะ ก็กดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะ
เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย
แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ โอเคสำหรับนี้ผมไปละบาย